ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาสูง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง และเห็นปีศาจในคราบเทวดาสร้างภาพมายาหลอกลวงให้ลุ่มหลงงมงาย ใต้เงา บดบังไว้ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาสูง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง เมื่อแสงสาดส่องประชาชนทั้งพ้องผู้เป็นเจ้าของอำนาจ ลุกขึ้นท้าประกาศ ลบเงา ปีศาจร้าย ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ
ที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนาน
ดังต้องมนต์คาถา สวามิภักดิ์
ผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ
ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญา
ดังต้องมนต์คาถา
มืดบอดทางปัญญา
สวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญา
ประชาชนผู้คนแค้นไม่เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนา
ณ มืดบอดทางปัญญา
ศักดิ์ศรีของมนุษย์
ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง
กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจ
ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับ
ปิดหูปิดตา ปิดกั้นปัญญาผู้คน
ปีศาจ
เชิญตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด
ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คน
เหตุการณ์เวลา เปิดหูเปิด
เชิดตัวชูตน
ครับ
เหนือสิ่งอื่นใด
สวัสดีท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับ
กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตา
ชวนคิดชวนคุยของมหาวิทยาลัยประชาชนนะครับ
ผู้คนไหลบา
วันนี้กลับมาพบท่านใน
หนทาง
ตอนต่อเนื่องนะครับ จากเรื่องของ อาวิธีการทำมาหากินของสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ ผมได้ทำไปแล้วสองตอนนะครับ ตอนแรกนั้นเราได้พูดถึงบทนำแล้วก็การลงทุนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ แล้วตอนที่สองเราได้พูดถึงเรื่องของธนาคารและการประกันภัยนะครับ ย้ำวัตถุประสงค์อีกนิดนึงนะครับว่ามหาวิทยาลัยประชาชนนั้นต้องการนำองค์ความรู้เพื่อสร้างความเข้าใจนะครับในกฎเกณฑ์ หลักการประชาธิปไตยและก็ความจริงต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ นะครับทุก เรียกว่าทุกเรื่องที่จำเป็นสำหรับประชาชนนะครับในการสร้างประชาธิปไตยแล้วก็สร้างสังคมที่มีการเคารพหลักการอารยะนะครับแล้วก็การเคารพหลักสิทธิมนุษยชน มหาวิทยาลัยประชาชนนะครับ เป็น มหาวิทยาลัยที่ไม่เป็นทางการแต่ว่าตั้งขึ้นมานะครับโดยการคุ้มครองตามกฎหมายนะครับที่ภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนนั้นนะครับได้รับการประกันมาจากรัฐบาลอเมริกันนะครับ เราดำเนินการนั้นเราก็จะถือว่าเราจะไม่ ก้าวล่วงนะครับข้ามเขตของกฎหมายสากลนะครับในการที่จะสร้างสิ่งที่ดีงามให้เป็นอารยะเป็นที่นับนะนับถือนะครับแล้วก็ ไว้ใจนะครับในระดับสากลในองค์กรระดับประเทศและระดับโลกที่จับตามองนะครับการเคลื่อนไหวของทุกหน่วยในสังคมไทยนะครับเราถือว่าเราจะเป็นหน่วยงานที่สร้าง นะสิ่งดีงามให้กับสังคมโดยเฉพาะยิ่งการเอาความรู้และความจริงนะครับมาตีแผ่เพื่อให้เราได้เข้าใจถึงปัญหาสาเหตุของปัญหาและวิธีแก้ไขนะครับ สำหรับตอนที่สามนี้นะครับเป็นเรื่องของการทำมาหากินของสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับของไทย ในธุรกิจการก่อสร้างและการค้าวัสดุก่อสร้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ทั้งหมดมี ยี่สิบ หมวดนะครับนี่เราไปถึงหมวดที่สามแล้วนะครับ นิดนึงนะครับหมวดที่สองเราพูดไปแล้วนะครับธุรกิจธนาคารและการประกันภัยนะครับหมวดที่สามนะครับ การก่อสร้างและการค้าวัสดุก่อสร้างเราพี่น้องคงทราบดีนะครับบริษัทปูนซีเมนต์ไทยนั้น ผูกขาดนะปูนซีเมนต์มากว่าแปดเรียกว่าจำนวนเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดในประเทศไทยนะครับแล้วก็ผูกขาดวัสดุก่อสร้างทั้งประเทศทั่วประเทศไทยเนี่ย ทุกเรียกว่ามองไปด้านไหนเรื่องการก่อสร้างเนี่ยเป็นมีครบหมดนะครับก็จะมีกระเบื้องมุงหลังคาท่อพลาสติกท่อแอสเบสตอสนะครับซีเมนต์นะครับเสาตอหม้อเสาไฟฟ้าเสาเข็มท่อคอนกรีตบล็อกอิฐทนไฟกระเบื้องยางนะครับเยอะแยะไปหมดครบวงจรว่างั้นเถอะ นะครับแล้วก็มีการจัดตั้งเครือข่ายเข้าล็อกสเปคการก่อสร้างผ่านสมาคมสถาปนิกสยามและสมาคมวิศวกร ล็อบบี้การใช้วัสดุก่อสร้างของหน่วยงานราชการที่ใช้ปูนและเหล็กจำนวนมากเป็นส่วนประกอบเช่น การสร้างเขื่อนถนนทางด่วนอุโมงค์ใต้ดินบ้างก็ผ่านบริษัทลูกเช่นบริษัทค้าสากลซีเมนต์นะครับซึ่ง ถือว่าทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ถือหุ้นอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีบริษัทสยามคราฟอุตสาหกรรมบริษัทเยื่อกระดาษสยามนะเป็นต้นนะครับ มีบริษัทผาแดงอินดัสทรีจำกัดมหาชนนะครับซึ่งตระกูลสารสินเป็นผู้บริหารก็มีการเหมาทำเหมืองแร่สังกะสีที่จังหวัดตากเพียงรายเดียวในประเทศไทยแล้วก็ผูกขาดมากว่า หกสิบ ปีนะครับตระกูลสารสินนะครับ ทุ่งคาฮาร์เบอร์นะครับซึ่งทางสำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ไปถือหุ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นก็ทำธุรกิจทางด้านเหมืองแร่ดีบุกในทะเลนะครับมีเหมืองหินแอนดีไซต์นะครับบริษัทสี ที โอ เอ อันนี้ดำเนินการล็อกสเปคการใช้สีและวัสดุก่อสร้างต่างๆประสานกันกับปูนซีเมนต์ไทย นะครับ บริษัทวังสถาปัตย์ ก็จะทำหน้าที่เข้าผูกขาดงานบูรณะโบราณสถานจากกรมศิลปากรทั่วประเทศนะครับ บริษัทคริสเตียนีเนลสันดำเนินการสร้างอาคารศูนย์ราชการขนาดใหญ่เข้าล็อกสเปคสร้างส่วนต่อยอดขนายเอ่อนี่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยบริษัทนี้มีส่วนนะครับและรวมถึงรถไฟใต้ดิน มีการสร้างอาคารของหน่วยทหารทั่วประเทศรวมถึงการสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้นด้วยนะครับเนี่ยที่ นะครับ ถกเถียงกันมานานสำหรับเขื่อนตรงนี้นะครับ บริษัทสัมมากรก่อสร้างนะครับซึ่งได้ดำเนินการตระเวนรับงานก่อสร้างในหน่วยงานราชการท้องถิ่นทั่วประเทศมีการล็อกสเปคในส่วนของบริษัทที่ปรึกษาด้านการก่อสร้างของหน่วยราชการท้องถิ่น เท่าที่ นะได้อ่านข้อมูลที่นำเสนอมานั้นนะครับพี่น้องจะเห็นได้ว่าสถาบัน พระมหากษัตริย์นั้นนะครับได้มีการลงทุนในบริษัทต่างๆเหล่านี้ซึ่งบริษัทเหล่านี้นะครับจะเป็นผู้ได้สัมปทานหรือว่า กินรวบนะครับในกิจการการก่อสร้าง นะครับกิจการการธนาคารกิจการการประกันภัยซึ่งรวมสามอันนี่อย่างแค่สามอันเนี่ยนะครับก็ไม่รู้ปีหนึ่งจะรวยเท่าไหร่ไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับเพราะว่าหน่วยงานราชการนะมีทั้งหมดนะครับงบประมาณของประเทศชาติที่มาจากภาษีของพี่น้องประชาชนนั้นนะครับ ก็จะต้องนะมีสเปคมีอะไรให้อยู่ในกลุ่มของธุรกิจเหล่านี้แหละครับนะไม่หนีไปไหน ก็ถ้ามองในแง่ดีก็บอกว่าเออต่างชาติไม่ต้องมาสู้ไงเงินก็ไหลอยู่ในบ้านเมืองเราแต่นี่มันไหลไปแล้วไปอยู่บริษัทไหนนะครับเงินกลับมาที่ประชาชนเท่าไหร่อันนี้ก็ต้องตั้งคำถามแล้วจำนวนที่อย่างเช่น บังคับให้ไปกู้เงินจากธนาคารไทยพาณิชย์อย่างเงี้ยในอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าการกู้จากต่างประเทศ นี่เป็นต้นนะครับนี่เรียกว่า กินรวบนะครับเป็นเสือนอนกินแล้วก็กินรวบด้วยเรื่องการก่อสร้างยังไม่จบแค่นี้นะครับ บริษัทบริษัทศรีประวิตรก่อสร้างเป็นบริษัทที่ตั้งขึ้นสำหรับงานก่อสร้างในโครงการของกรมชลประทานและโรงพยาบาลนะลองนึกดูว่ากรมชลประทานเนี่ยนะครับเหมืองฝายต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ แล้วก็โรงพยาบาลทั่วประเทศเยอะแยะนะครับบริษัทสยามบรรจุภัณฑ์อันนี้เข้าไปถือหุ้น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเกินครึ่งนะครับ ผู้ผลิตและให้บริการผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ กระดาษลูกฟูกแบบครบวงจรรายใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ บริษัทเหล็กสยามเป็นบริษัทเหล็กเส้นที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยผูกขาดการขายเหล็กเส้นทั่วประเทศ มีการผูกขาดนะครับบริษัทอื่นมาแข่งไม่ได้นั่นเอง บริษัทเหล็กสหวิริยาขยายโรงงานเหล็กที่บางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยไม่ฟังเสียงคัดค้านจากประชาชนเรื่องมลพิษแล้วก็ยังให้อันธพาลรุมทำร้ายประชาชนอย่างต่อเนื่อง ก็ไปสืบดูนะครับว่าสหวิทยวิริยาเนี่ยนะครับใครเป็นเจ้าของแล้วก็ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นั้นเข้าไปมีส่วนในการลงทุนเท่าไหร่ในข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะที่เสนอมาเนี่ยยังไม่สมบูรณ์พี่น้องไปไปดูต่อนะครับบริษัทศรีมหานะครับบริษัทอุตสาหกรรมทำเครื่องแก้วนะครับบริษัทหินอ่อนบริษัทสยามเคมีบริษัทยางสยามบริษัท ไทยเทเลกราฟนะฟิกซิสเต็มนะครับ บริษัทไทยลิฟต์อินดัสทรีเยื่อกระดาษสยาม เหล่านี้นะครับมีทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เข้าไปถือหุ้นทั้งสิ้นนะครับ นี่ก็ นะสามส่วนที่เราพูดกันถึงเนี่ยนะครับส่วนที่สามเนี่ยเรื่องของการก่อสร้างต่างๆนะครับผูกโยงไปกับ โครงการของทางราชการและเอกชนนะครับแล้วก็เนื่องจากเป็นบริษัทที่กินเขาเรียกว่าผูกขาดอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่มีคู่แข่งนั่นเองนะครับเพราะกำหนดราคาได้ตามใจชอบแล้วก็ยังได้ นะครับสัมปทานจาก หน่วยงานราชการต่างๆนะครับของกรมกองของทางราชการก็ใช้เงินจากภาษีอากรของประชาชน นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องนะเป็นเรื่องที่นะหมวดที่สามการทำมาหากินไม่ใช่เรื่องผิดนะครับผมคิดว่าจริงๆแล้วก็ถ้าตัวบทกฎหมายอนุมัติเอาไว้อนุญาตเอาไว้เนี่ยทุกคนนะครับก็มีสิทธิ์จะทำมาหากินได้แต่ว่าลักษณะการทำมาหากินในแบบที่มีอำนาจพิเศษนะครับแล้วก็ไปกดไปดันไปบีบไปคั้นไม่ให้เกิดการแข่งขันอย่างเสรีนั้นในโลกประชาธิปไตยสมัยใหม่เขาไม่ยอมรับนะครับ ทีนี้สภาพอย่างนี้ถ้าเราเห็นว่าถ้ามีการลงทุนจากต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะรู้ดีว่าจะเข้าประเทศไทยต้องดีลกับใครนะผลประโยชน์มหาศาลเนี่ยนะครับมันก็อยู่ในกลุ่มคนไม่กี่ตระกูลอย่างที่เราเห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่า นะรวยกระจุกจนกระจายสำหรับประเทศไทยจึงไม่ใช่สิ่งที่นะน่าแปลกใจสำหรับพี่น้องนะนี่ผ่านมาแค่สามหมวดนะครับเหลืออีกสิบเจ็ดหมวดพี่น้องติดตามนะครับแล้วก็ผมไม่อยากให้พี่น้องเชื่อนะครับตรงนี้เนี่ยข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทต่างๆที่ได้นำเสนอตรงนี้พี่น้องไปสืบค้นต่อนะครับแล้วถ้าใครมีข้อมูลแย้งนะครับว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตรงนี้แล้วเกี่ยวข้องแล้วมันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายยังไงเนี่ยถ้ามีข้อมูลเชิงแย้งยินดีนะครับ YouTube ข้างใต้นี้นะครับพี่น้อง subscribe แล้วก็จะได้รู้ว่าความคืบหน้าไปถึงไหนมีประเด็นอะไรต่างๆแล้วพี่น้องจะได้แสดงความเห็นด้วยนะครับขออย่าหยาบแค่นั้นเองความเห็นนะครับ เราต้องการจะสร้างสังคมที่มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับไม่ใช่ยัดหรือว่ายัดให้ข้อมูลข้างเดียวหรือว่าปิดปากกันหรือว่านะเอาเฉพาะว่าฉันเนี่ยพูดได้อย่างเดียวคุณพูดไม่ได้ผมเปิดความเห็นทุกๆคลิปนะครับของมหาวิทยาลัยประชาชน นะครับ นี่เป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ว่าคนรุ่นเรานั้นนะมีการเรียนรู้กันอย่างไรบ้างมีวัฒนธรรมในการแลกเปลี่ยนความเห็นอย่างไรบ้างความเห็นที่นะ นะหยาบคายนะครับก้าวร้าวดูถูกดูหมิ่นคนอื่นไม่เป็นอารยะหรือมันเลวร้ายมากเกินไปสร้างวัฒนธรรมเลวร้ายเช่นนะครับขู่อาฆาตกันจะฆ่าจะฟันกันอะไรเงี้ยผมว่าไม่ใช่เรื่องที่เราควรจะสร้างให้เกิดขึ้นก็จะมีคำกรองเอาไว้ถ้าความเห็นของพี่น้องไม่ขึ้นแสดงว่าพี่น้องมีไม่ผ่านคำกรองนะครับเช่นคำว่าเหี้ยคำว่าสัตว์อะไรเงี้ยผมคิดว่านะครับ สังคมเรามันมันควรจะก้าวพ้นจากการใช้ภาษาที่มันต่ำช้าได้แล้วนะครับถ้าภาษาต่ำความคิดมันไม่มามีแต่อารมณ์ครับ นะ แล้วภาษาที่ด่าคนอื่นมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเพราะว่าคนอื่นเขาก็ไม่ได้เป็นสัตว์อย่างที่คุณอยากให้เป็นนะครับแต่ตัวคุณนั่นแหละประจานตัวเองรุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยก็จะกลับมาอ่านแล้วก็มาเห็นว่าโอ้คนรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าตายายเนี่ยนะครับโอ้สัน <coughs> นะเขาเรียกว่ามีนิสัยหยาบคายขนาดนี้เลยหรือนะครับ ก็ฝากเป็นข้อคิดนะพี่น้องนะสามหมวดแล้วนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่หมวดที่สี่นะครับแค่นี้ก่อนนะครับ
ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนาน คนหมอบคลานใต้เงาดำ ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถา สวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นอย่าเศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนา ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจตัวชูตน สิ่งอื่นใด
ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คน เชิญตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าที